ทุกวันนี้ ศึกไกล ยังไม่ห่วง แต่วันซวงศึกใกล้ไล่ข่มเหง ถ้าคนไทยหันมาฆ่ากันเอง จะร้องเพลงชาติไทยให้ใครฟัง เมื่อวันอังคารขึ้นเก้าค่ำเดือนห้าปีกุล ตรงกับวันที่เจ็ดเมษายน พุทธศักราช สองพันสามร้อยสิบ อาณาจักรอยุธยาแตกพ่ายให้กับกองทัพพม่า เป็นความทรงจำที่คนไทยมิเคยลืมเลือน โดยเริ่มจากเมื่อพุทธศักราช สองพันสามร้อยแปด พม่าส่งกองทัพเข้ารุกรานอยุธยาเป็นสองทาง ทัพพม่าพิชิตการป้องกันของฝ่ายอยุธยาทั้งที่ฝ่ายอยุธยามีกำลังอันเหนือกว่า และเริ่มปิดล้อมกรุงศรีอยุธยานาน สิบสี่ เดือน กระทั่งเดือนมีนาคมพุทธศักราช สองพันสามร้อยสิบ พระเจ้าเอกทัตทรงยอมเป็นประเทศราชของพม่า เนื่องจากกองทัพพม่าหักเข้าพระนครได้เป็นครั้งที่สองในประวัติศาสตร์ แล้วทำลายล้างพระนครอย่างไม่เหลือชิ้นดี การเสียกรุงครั้งนี้ นอกจากจะส่งผลให้อาณาจักรอยุธยาล่มสลายลงแล้ว ตะนาวศรีตอนใต้ ยังได้ตกเป็นของพม่าเป็นการถาวร และเกิดความขัดแย้งระหว่างกลุ่มการเมืองในระดับต่างๆจนแทบนำไปสู่การล่มสลายของรัฐไทย เหตุการณ์ประวัติศาสตร์ครั้งนั้นกล่าวด้วยว่า ผู้ปกครองในสมัยอยุธยาตอนปลาย ต่างก็แย่งชิงความเป็นใหญ่กันเอง บ้านเมืองสูญเสียกำลังพลและขุนนางเป็นจำนวนมากในสงครามกลางเมือง ดังที่สมเด็จกรมพระยาดำรงราชานุภาพทรงสรุปว่า ไทยอ่อนกำลังลงด้วยการจลาจลในประเทศ ไทยด้วยกันมุ่งหมายกำจัดพวกเดียวกันเอง และกรุงศรีอยุธยาได้ทรุดโทรมลงเป็นลำดับ สาเหตุอีกประการหนึ่งที่กล่าวไว้ในประวัติศาสตร์ว่า
ยังไม่ใช่พระเณรที่ท่านต้องการ
เป็นความล้มเหลวของระบบป้องกันตนเองของอาณาจักรมากกว่าความผิดของบุคคลหรือกลุ่มบุคคลหนึ่งเท่านั้น ความเสื่อมโทรมของระบบการป้องกันตนเองของอาณาจักรอยุธยาอีกประการหนึ่งคือ จำนวนไพร่ที่สามารถเรียกเกณฑ์เข้าสู่กองทัพมีน้อย เพราะรัฐบาลได้สูญเสียไพร่ให้กับเจ้านายและขุนนางไปเป็นอันมาก และอีกจำนวนหนึ่ง ก็หลีกเลี่ยงการขึ้นทะเบียนการเป็นทหาร และมีไพร่พลเมืองยังติดสินบนข้าหลวงเพื่อหลีกเลี่ยงการเกณฑ์ทหาร ฟังดูแล้วน่าหดหู่แทนบ้านเมืองสมัยนั้น นี่ยังไม่รวมถึงเหตุการณ์การขายชาติบ้านเมืองของตัวเอง โดยมีคนไทยชื่อ พระยาพลเทพ ข้าราชการในกรุงศรีอยุธยา ที่ทำการลอบส่งศาสตราวุธ เสบียงอาหารให้แก่ข้าศึก มิหนำซ้ำยังสัญญาว่าจะเปิดประตูเมืองด้านทิศตะวันออก และคอยรับพม่าเข้าตีเมือง ซึ่งพม่าก็ได้ระดมเข้าตีกรุงศรีอยุธยาทางด้านนี้ตามที่พระยาพลเทพนัดหมายไว้ ข้าราชการเกิดความระส่ำระสาย บางคนก็ลาออกจากราชการ บ้านเมืองแปรปรวน ผู้มีความผิดโทษฐานต่างๆมากมายเช่นฆ่าคนตายเอาไฟเผาบ้านเรือนซึ่งจะต้องได้รับโทษถึงประหารชีวิต แต่ความโลภของผู้หลงผิดของผู้รักษากฎเมืองกลับให้เปลี่ยนเป็นริบทรัพย์สินแทนการรับโทษทรัพย์สินที่ริบได้ก็ตกเป็นของกลุ่มคนไม่กี่คน พวกข้าราชการ ก็แสวงหาผลประโยชน์กับผู้ต้องหาคดีให้ได้มากที่สุดที่จะหาได้ ทำให้ความเดือดร้อนลำเค็ญก็ยิ่งทับถมราษฎรมากขึ้น อ่านประวัติศาสตร์ครั้งนั้นแล้ว หันมาดูประเทศไทยในยุคปัจจุบัน คนไทยด้วยกัน กำลังทะเลาะเบาะแว้งถึงขั้นเอาชีวิตกัน ทั้งที่จุดประสงค์ของแต่ละฝ่ายก็รักประเทศไทยทั้งนั้น หากบรรพบุรุษที่เคยเสียเลือดเสียเนื้อปกป้องชาติจนชีวาวาย ท่านได้ทราบว่า คนไทยกำลังเข่นฆ่าเอาเลือดเอาเนื้อพี่น้องไทยด้วยกันเอง ท่านคงเสียใจไม่น้อย บรรพบุรุษสมัยนั้น ท่านได้เห็นคุณค่าของความสามัคคี เพื่อจะทำการปกป้องแผ่นดินเกิด แต่ในขณะที่ลูกหลานของท่านกลับลืมนึกถึงความสามัคคี อาจเป็นเพราะพวกเราไม่เคยได้ผ่านเหตุการณ์ถูกรุกรานของต่างชาติมานาน ทำให้เกิดความคิดที่เปลี่ยนไป โดยลืมนึกถึงบุญคุณการเสียสละของบรรพบุรุษ หากวันนี้ เรามีการรุกรานจากข้าศึกนอกประเทศ เราจะเอาชนะภัยเหล่านั้นได้อย่างไร ถ้าศึกในประเทศยังไม่สามารถยุติได้ ประเทศไทยของพวกเราจะเป็นเหมือนกรุงศรีอยุธยาครั้งนั้นหรือไม่ ความสามัคคีเท่านั้นที่จะคืนความเป็นไทย ใครกัน ที่อยากเห็นเมืองไทยมีการคอร์รัปชันจนบ้านเมืองระส่ำระสายแบบสมัยยุคพุทธศักราช สองพันสาม ร้อยแปด ใครกัน ที่อยากเห็นการแข่งแย่งชิงดีชิงเด่นจนบ้านเมืองพินาศยับเยินแบบครั้งก่อนเสียกรุงศรีอยุธยารอบที่สอง และใคร ที่อยากเห็นคนไทยฆ่าฟันกันเอง ในวันนี้บ้านเมืองลุกเป็นไฟไม่มีใครผิดไม่มีใครถูกเสียทุกอย่าง แต่สิ่งที่ทุกคนต้องทำในตอนนี้คือการให้อภัย และหันมาร่วมมือกันทำให้ประเทศไทยนี้กลับมาเป็นประเทศที่อยู่เย็นเป็นสุข อย่าให้เลือดเนื้อที่บรรพบุรุษเสียไปเป็นเพียงเรื่องเล่าที่เปล่าประโยชน์ เพราะกว่าจะถึงวันนั้น พวกเราจะร้องเพลงชาติไทยให้ใครฟัง
จะอยู่อย่างจงรัก ตายอย่างภักดี หนึ่งชีวิตนี้ขอยอมพลีไม่เสียดาย ใจที่จงรักจะยืนหยัดอย่างท้าทาย ใครจ้องจะทำลายเราไม่ยอม